สวัสดีจ้ะพบกับรายการคำบันเทิงจ้ะเป็นรายการบันเทิงที่จะนำข่าวบันเทิงมาทำให้บันเทิงบันเทิงจ้ะเริ่มข่าวแรกกันกับงานแถลงข่าวรวมวงธงชัยที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าจ้ะ
เฮ้ย พลาดอยู่
เดี๋ยวจ้ะพี่โจ้ใจเย็นนะจ๊ะอ่ะพี่เบิร์ตต่อเลยจ้ะพร้อมไหมจ๊ะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้จ้ะ
พี่ว่าจัดการแล้วครับพี่เบิร์ตนี่เว้ย แตะปั๊บเด้งปุ๊บครับไม่ต้องกลัวครับ
line up ดนตรีนี่จะ dance กันทั้งงานเลยไหม
ใช่จ้ะนอกนอกจากหยุดกินน้ำนิดนึง เพลงชาติเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนเพราะร้องมานานแล้ว <laughs> ทีของทุกคนเลยนะครับที่จะ เตรียมตัวกันแล้วก็สำรองจองบัตรกันไว้นะครับแล้วเตรียมเสื้อผ้าเตรียมฟิตหุ่น เอาให้ดีแล้วได้เจอกันแน่นอนครับเต้นให้ลืมบ้านเลขที่เตรียมตัวเตรียมใจกันมาเดี๋ยวพวกเราเติมให้เองครับ
นั่นไงน้องใหม่ก็มาด้วยขอถามประเด็นที่พี่ก้าวทะเลาะกับพี่หวานเจี๊ยบหน่อยสิจ๊ะ
เขาตีเรื่องผู้ชายเหรอ คือเรื่องจริงเรื่องจริงมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ ก็งงๆค่ะ เพราะว่าทั้งพี่ทั้งสองคนก็สนิทกัน
ตกลงเคลียร์นะจ๊ะไม่มีปัญหากันจริงๆจ้ะ มาได้เจอพี่ดวงด้วยงั้นขอถามประเด็นที่โพสต์ภาพเหล้าเบียร์หน่อยสิจ๊ะ
อ่าเรานัดสองครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าทางทางกระทรวงก็เลื่อนมาทั้งสองครั้งอืมผมก็พยายามให้ความร่วมมือเต็มที่แล้วนะครับในในทุกๆการนัดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอนัดปุ๊บเราก็ล็อกคิว วันนั้นไว้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเลื่อนไปก็กลายเป็นว่ามันก็ เอ่อเสียคิวไปแต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเล็กน้อยนะเราก็พร้อมจะไปให้ความ
อย่างนี้อีกที
ร่วมมือ
บอกไหมคะว่าจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงที่
บอกให้ผมนัดไปหลังวันที่สิบสามฮะ
จริงๆเราอยากให้มันเสร็จสิ้นอะไรไป
อยากมากเลยครับ เพราะจริงๆ ผมว่ามันก็ชัดเจน ผมก็มีเจตนารมณ์ที่ ชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ก็อยากไปให้ข้อมูลร่วมมือเต็มที่ครับ มีอะไรก็บอกกันได้เลย ใช่ครับ ส่วนเรื่องงานก็เหมือนกันงานที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องสกรีนหนักเลย จริงๆแล้วไม่รับอะฮะผมว่าพูดง่ายๆ ใช่ใช่คือถามว่าแต่ก่อนเคยเล่นไหมเคย ใครเป็นศิลปินแล้วไม่เล่นลานเบียร์นี้ผมว่าแสดงว่าไม่ดังอ่ะ <laughs> ก็เนี่ยเราก็เคยเล่นอยู่แล้วในในในอดีต แต่ว่าครั้งนี้รอบนี้ก็เห็นเริ่มเริ่มกันแล้วใช่ไหมครับก็ก็ก็น่าจะไม่ได้รับ
งั้นขอต่อด้วยพี่มาริโอจ้ะได้ข่าวว่าเป็นป๋าดันน้องมิ้นเหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่เลยครับน้องมิ้นเขาก็เก่งครับแล้วก็น้องมิ้นเขาก็น่ารักถ้าบอกว่าโอ้ไปดันน้องมิ้นไม่ใช่นะพี่เพราะผมเนี่ยยืนเฉยๆน้องมิ้นเนี่ยกู้ภัยช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องมิ้นเนี่ยเต็มที่มากๆ
เรื่องปฏิทินนิดนึงค่ะมันมีข่าวว่าไปเหมือนก๊อปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ก๊อปเกาหลีเหรอครับพี่
ในรูปที่ออกมาเขาเปรียบเทียบแบบช็อตต่อช็อตทุกรูปกับทุก
อ๋อช็อตต่อช็อตเลย อืมผมว่ามันก็อาจจะอย่าซีเรียสเลยครับพี่ มันก็เป็นไปได้ที่จะคล้ายกันได้ครับป้าเข้ากล้องนิดนึงครับป้าขอโทษครับป้า จ้าเดี๋ยวออกไปหาป้า จ้า รักป้าจ้า จ้า จ้า จ้าป้าแป๊บหนึ่งนะขอสัมภาษณ์ก่อนจ้าจ้า
อารมณ์ดีอย่างนี้นี่เองแฟนคลับถึงรักถึงหลงติดกันตึมเลยจ้ะ มาปิดท้ายกันที่สาวพลอยกันจ้ะกับพี่ปีเตอร์ยังไงจ๊ะยังรอให้กลับมาเป็นครอบครัวอยู่ไหมจ๊ะ
คือความเป็นครอบครัวเนี่ยพลอยให้ในความเป็นพ่อของลูกดีกว่า แต่ว่าความเป็นครอบครัวสามีภรรยาเนี่ยไม่เป็นไรอยู่บ้านเดียวกันได้พลอยไม่ซีเรียสเออหรือเขาอยากจะมีแบบแฟนใหม่พามาอยู่บ้านเดียวกันพลอยไม่ซีเรียสเหมือนกัน
เราก็พูดซะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีประเด็นดราม่าหรอกจ้ะ
ครั้งที่แล้วรู้สึกเสียใจมากค่ะที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปด้วยความมันปากของตัวเองด้วยด้วยความมันปากของตัวเองด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับผิดนะคะ
ยังไงทางรายการคำบันเทิงก็ขอให้ครอบครัวน้องพลอยและพี่ปีเตอร์กลับมาคุยกันด้วยดีนะจ๊ะส่วนเสาร์หน้าคำบันเทิงจะมีอะไรติดตามชมกันนะจ๊ะ